กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมา อัพยันทองกันนะครับนี่เลย อัพยันทองตอนนี้ผมเพิ่งเลเวลหนึ่ง เลเวลไอ้ขั้นหนึ่งเลเวลหนึ่งผมจะอัพเป็นขั้นหนึ่งเลเวลสองนะแต่ตอนนี้ผมยัง หาไอ้ตัวนี้ไม่พอคุณสมบัติทองโจมตีเวทหรือม้วนที่ใช้ในอัพยันทองนะครับ แต่ตอนนี้มันมีมาตรงกิจกรรมใช้จ่ายสะสมนะ นี่ใช้จ่ายสะสมไม่เกี่ยวแล้วเราจะมาในร้านค้าลดราคาเราจะมาซื้อกันมันจะมี หีบอัพยันทอง แล้วก็มีพลังศักดิ์สิทธิ์ กลางเดี๋ยวเราก็ ค่อยว่ากันเดี๋ยวเรามา ซื้อไอ้นี่ก่อนเลยนะหีบที่อัพยันทอง แต่ผมไปลงไอ้ก่อนดีกว่าล่ายัน เนี่ยมันต้องการอันเนี้ย ถ้าลงแล้วมันมีเศษออกมาเยอะๆนี่ก็ดีทีนี้เศษมันไม่ค่อยออก เราก็ต้องมาซื้อเอา ร้านค้าลดราคา ต้องค่อยๆซื้อทีละกล่อง ไม่ได้เลยซื้อทีเดียวเดี๋ยวเผื่อมันไม่พอมันจะเปลืองเอาโดยใช่เหตุนะจ๊ะ มา ตอนนี้พลัง สองพันแปดสิบ ล้านนะเดี๋ยวพอเราจบดูที่พลังจะเพิ่มมาประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้เพิ่มไป โหนี่น้อยว่ะ แปด อีกแปดอัน แปดอัน แปดอันตกลง ทำไมพลังขึ้นน้อยจังอะ แปด นับไปอีก เจ็ดแสนเจ็ดแสนเองเหรออันนี้อีกสิบ เพิ่มอีกเยอะเลย ราคาลดราคา นี่สิบอีกสองพัน ตอนแรกผมว่าจะไม่ใช้นะ แต่ไม่ได้เดี๋ยวทองเดี๋ยวพลังเราจะไม่ค่อยเพิ่มแต่ทองดองใหม่ได้ มันจะไปได้แค่เลเวลสี่แต่มั้ง นี่ต้องการสิบสองอันไปต่อไม่ได้แล้วพลังเพิ่มมาแค่สองล้านเองน้อยจัง เดี๋ยวดูไอ้พวกนี้ดิ อันนี้ผมมีสามอันเดี๋ยวผมไปดูดิมีหีบยันยันแดงไหม ครับยันทองเพิ่งได้แค่สามเวลเองไปได้แค่นั้นเองหีบยันนี่ไง เมื่อกี้มันต้องการอันนี้เอาไปให้หมด อัพอัพไป หลอม อันนี้ก็ต้องการอีกสิบอัน มีไม่พอหมดแล้ว หีบยัน อืมหีบยันผมหมดแล้ว ก็ต้องมาล่าเอา ผมมีถึงสิบอันมันไม่พออุปกรณ์ส้มมีอยู่เมื่อกี้เท่าไหร่วะ มีอยู่หก หก เจ็ดเหล้าผมจะหมดไหมเนี่ย มีอยู่เจ็ดอัน มีขายไหม มีขายไหมหีบอ่ะ นี่เป็นร้านค้าลดราคา จัดขี่อุปกรณ์ มีไหม อืม ยันแดง ไม่มี ต้องลงอันนั้นอย่างเดียวแล้วก็เปลืองเหล้าซะด้วยนะ เหล้าผมจะเอาไว้เคลียร์เข้าเมืองไง นี่เนี่ยเนี่ยเหล้าผมจะเก็บไว้เคลียร์พวกนี้ เพราะว่ามันต้องใช้อ่ะ มันต้องใช้เหย้าอ่ะอือหือเซ็งว่ะไปได้แค่นี้เอง เพิ่มมาแค่สี่ล้านกว่าเอง เดี๋ยวดูอันอื่นดิ อืม ไอ้นี่อัพจะได้อยู่ ไป อัพอัพอัพอุปกรณ์ อุปกรณ์อุปกรณ์ สิบเจ็ดมันใช้สิบแปดแต่ดูที่มันอันไหนเรามีเยอะอันนี้อัพได้อัพไป นี่อัพได้อัพไป นี่พอพอดีเป๊ะอืมอัพไป นี่อัพได้ ไป อันนี้ต้องการอีก อันนี้เท่าไหร่วะ ตัวมันก็เล็กจัง สิบ สิบ อ่ะ ไม่เลยนะ อ๋อโอ้โหตกใจคิดว่าซื้อผิด อันนี้เราต้องไปประกอบก่อนนะจ๊ะน้องๆประกอบหลอมรวม อยู่ไหนวะนี่ นี่มาเก้าอัน เมื่อกี้ตัวนี้ อยู่สาย ใส่ไป พลังก็เพิ่มเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป อืมนี่ เดี๋ยวผมขอซื้อนี่ก่อนมันซื้อได้แค่วันละสามอัน ซื้อไป สิบสี่ อันสุดท้ายใช้สิบแปด สิบแปด สามพันหก อัพไป อัพไปยังได้อีกยังได้อีก อันนี้ขึ้นสองจุดละอันนี้สองจุดสองจุด สองจุดสองจุดหมดแล้ว เดี๋ยวมาดู อีกตัวให้มันใกล้เคียงกันเฮ้ยนี่ล่อไปสามแล้ว ผมจะอัพแค่อุปกรณ์สีทองอุปกรณ์แดงจะไม่อัพ ถ้างั้นถ้างั้น สิบเจ็ด สิบแปด อัพไป น่าจะไปได้แค่นี้เนี่ยไปอีกไม่ไหวแล้วใช้สูงจัด ยี่สิบไอ้นี่ผมจะมีไม่พอดิ เนี่ยยี่สิบเอ้ยอันนี้ห้าสิบ ยี่สิบนี่ก็สี่พันแหละ อืม เดี๋ยวลองดู จะไปได้ที่เท่าไปได้นะอันนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สี่พันสี่ น่าเหลือนี่แค่นี้แหละไปไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้ ยังดี ยังแก้เขินไปได้ โอ้เพราะว่านั่นยันจะอัพยันทองอัพอะไรได้หน่อยต้นคลิปอัพไปได้หน่อยเดียวเอง มันใช้เยอะจัดอะไหนวะยันทอง เนี่ย เพิ่งมาขั้นสี่ ไอ้ขั้นหนึ่งเวลสี่เพิ่งเพิ่มมาสามขั้นโอ้โหใช้เยอะจัด เดี๋ยวดูอัพดาวอุปกรณ์อีกทีแก้เขินแก้เขิน ชิ้นส่วนเนาะ ผมน่าจะไปไม่ได้วะไอ้นี่มีไม่พอ มีไม่พอ ไปไม่ได้อัพดาว ถ้างั้นเดี๋ยวดูหุ้มเกาะ ไอ้นี่ตันแล้ว ไอ้ตัวนี้ตันแล้วตัวหลักอะ ตัวหลักไม่มีหุ้มเกาะ ไอ้ตัวนี้เราอะ เราอัพหุ้มเกาะคาอยู่ตัวไหนไว้วะ ตัวนี้ปะ อืมตัวนี้มีอยู่สิบสี่ เหรียญผมจะไม่พออัพปฏินั่นไงเหรียญไม่พอ แต่หุ้มเกาะน่าจะมีพอเพราะผมดองในตรงนี้ชิ้นส่วนไว้เยอะ ประกอบได้ตั้งสิบเก้าเม็ดแต่ก็ดองไว้โอเคน่าจะไปได้แค่นี้เนี่ย ก็เพิ่มมาน่าจะประมาณสิบสองล้านได้อยู่นะอืมน่าจะเพิ่มมาประมาณสิบสองล้าน อัพไปตัว ยันไปได้แค่ ล้านกว่าๆไม่ใช่ล้านกว่าประมาณสัก สามสี่ล้านได้อยู่มั้งแล้วเราก็มาได้จากไอตัว อัพอันนี้หล่อทองเพิ่มจากหล่อทองมาอีกก็หลายล้านอยู่นะก็เดี๋ยวต้องไปดองเพิ่มก็โอเคก็ประมาณนี้เนี่ยพลังก็เพิ่มมานิดๆหน่อยๆครับก็ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ